โฮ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  Merry Christmas
อุ้ยแต่เดี๋ยว
Merry Christmas ครับผม
นะครับมันใช่ฮะ Merry มันต้องแมรี่ไหม
แมรี่นะครับก็คือมีอยู่สองอย่างคือจะแต่งงานหรือเป็นชื่อผู้หญิงที่พี่เต้กำลังคุยด้วยเหรอครับผมแมรี่
อุ้ยไม่ได้คุยไม่ได้คุย
พี่เต้ครับมันไม่ใช่เมอรี่นะครับแล้วก็ไม่ใช่แมรี่นะครับผมตัว E ตรงนี้มันจะเป็น Merry นั่นเองครับ Merry Christmas we wish you a Merry Christmas นั่นเองครับแต่บ้านเราจะออกเสียงเมอรี่เหมือนคำนี้ครับพี่เต้ครับเรือข้ามฟากแล้วครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว furry
โอ้โหขนปุยเลยว่าแต่ขนอะไรครับ
หมายถึงขนสัตว์ขนสัตว์ขนสัตว์
อ๋อนะครับผมเนี่ยนะฮะให้โอกาสอีกทีครับ
ครับครับ fairy
อุ้ยจะเป็นนางฟ้าแล้วล่ะครับโอ้ยนะครับผมเพิ่งบอกไปหยกๆตัว E ก็จะเป็น fairy ครับเหมือนเน่าเฟะ fairy นะครับ
อ๋อ fairy ใช่
แล้วว่าแต่พี่เต้ครับ
ครับ
คริสต์มาสปีที่แล้วเนี่ยนะครับพี่เต้ทำอะไรอยู่
อ๋อ
ที่ไหนครับ
ผมก็ให้หัวใจเธอไปแล้ววันถัดไปเธอก็เอาหัวใจผมไปส่งต่อครับนะ Last Christmas I gave you my heart and the very next day พอแค่นี้ครับ
โอ้ย you gave it away
อ่ะ นั่นไง
โอ้โหนะครับถ้าพี่เต้เอาหัวใจของพี่เต้ไปให้ผู้หญิงคนอื่นนะครับระวังนะครับคริสต์มาสปีนี้จะเป็นคริสต์มาสสุดท้ายของพี่เต้
ตายแล้ว
เพราะวันนี้เราอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Last Christmas
Last Christmas
Last จะแปลว่าครั้งสุดท้ายหรือจะแปลว่าคริสต์มาสครั้งที่แล้วก็ได้นะครับแล้วสรุปแล้วมันเป็นครั้งที่แล้วหรือครั้งสุดท้ายครับ
ได้ เป็นการ refer ถึงคริสต์มาสคราวก่อนครับผมประโยคที่เราหยิบยกมานะครับเป็นการเรียกว่าเผชิญหน้ากันระหว่างนางเอกกับพระเอกนะครับเรียกว่านางเอกกำลังเศร้าอยู่พระเอกว่าเฮ้ยหยุดกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งวิธีการที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเรียกว่า cheer up นะครับหรือว่า bring up her spirit นะครับทำให้โอ้โหจิตใจยกลอยขึ้นมาก็คือบางครั้งบางทีเนี่ยให้คำแนะนำดีๆหรือปลอบใจดีก็เอาอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่น
One thing someone said to me helped me. Every little action of the common day makes or unmakes character. It just means that you're built of everything you do. And that's okay.
One thing someone said to me helped me. Every little action of the common day makes or unmakes character. It just means that you're built of everything you do. And that's okay. สิ่งที่พระเอกกำลังบอกกับนางเอกนะครับนะฮะก็คือ one thing someone said to me helped me. มีอะไรบางอย่างที่ใครบางคนเคยบอกกับพี่ แล้วมันช่วยพี่ให้มีจิตใจที่แข็งแกร่งขึ้น เขาบอกว่า every little action of the common day ทุกอย่างเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำในชีวิตประจำวันที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ makes or unmakes character โอ้นะฮะก็คือมันก็จะสร้างหรืออาจจะลบล้าง character ที่เราเป็นอยู่ทุกๆวันนี้นั่นเองครับ
อ๋อคือไม่ว่าจะเป็นบุคลิกลักษณะความเป็นคนที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันนี่เกิดจากอะไรเลยเกิดจากการกระทำของเราในทุกๆวันนั่นเอง
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็น mindset นะฮะที่จริงเขาบอกว่า
อืม
mindset ที่พี่เต้ครับมันคือ head heart and hand นั่นเองครับก็คือความคิดความรู้
ครับผม
ความรู้สึกอารมณ์ของเรา แล้วก็สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราพูด มันก็มาจากการสะสมเนี่ยนะครับของหลายๆวัน
เข้าใจ อืม
นี่แสดงว่าพี่เต้ไปเจอวันที่ไม่ดีเยอะนะฮะเนี่ย
ผมเจอนะไงเดือนละ8วันเนี่ย
อ๋อนะครับผมเนี่ยนะฮะเราก็นะฮะ character ของเราก็มาเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ
ครับผม
สุดท้ายเขาก็บอกเลยครับ it just means that you're built of everything you do มันก็
ใจร้าย
อะไรครับผม
แกแค่ใจร้าย
ไม่ฮะ mean ก็นอกจากจะแปลว่าใจร้ายแปลว่าหมาย
ค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ย
ถึงนะครับ หมายถึงเป็นเขตที่อยู่นอกกรุงเทพแล้วมันมีนบุรีแล้วโธ่คุณจะมาหลอกล่อให้ผมพูดทำไมเนี่ย mean เนี่ยนะครับ มันแปลว่าอะไรแปลว่าความหมายก็ได้ครับแล้วก็หมายถึงแล้วนั่นก็หมายความแว่นั่นนะครับโอเค
อ๋อ ว่า
it just means that มันก็หมายความว่า you're built of everything you do สิ่งที่เราเป็นทุกวันนี้มันก็สร้างขึ้นมาจากสิ่งที่เราทำในวันก่อนๆนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นวันพิเศษหรือวันธรรมดาดังนั้นก็อยากจะบอกครับว่านะมันเป็นสิ่งที่โอเคมากดังนั้นทำอะไรไปก็อย่าลืมนะครับ ทุกๆวันตื่นขึ้นมาทำอะไรดีๆ คิดอะไรดีๆ รู้สึกดีๆพูดอะไรดีๆมันก็จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้นะครับ
ครับ ครับ ใช่เริ่มได้วันนี้เดี๋ยวนี้เลยนะครับและอยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษก็นี่แหละครับมาถูกทางแล้วดูรายการของเราสองคนใช่ไหมพี่นะ
ใช่แล้วครับในรายการ Movie Language ซีเด็ดภาษาหนัง
Movie Language ซีเด็ดภาษาหนังทางช่อง MONO29 เท่านั้นนะครับแต่ที่แน่คุณผู้ชมจับตามองนะครับเนี่ยนางเอกของเราเนี่ยครับอมิเลีย คลาร์กเนี่ยเธอจะได้ของขวัญพิเศษคริสต์มาสนี้ครับเป็นไข่3ฟองฟักไมดีเป็นมังกรพ่นไฟเธอจะใช้มันเพื่อบุกเวสเตอรอส
พี่เด้ครับนางเอกคนนี้ก็เล่นอยู่ในเรื่องนั้นก็จริงนะครับ ก็คือ Game of Thrones ใน HBO Go นะครับ <laughs> ที่ก็เป็นในเครือข่ายของเรา
อ๋อ แสดงว่าคริสต์มาสนี้นะฮะอยากได้อะไรเนี่ยติดตั้งอินเทอร์เน็ต
<laughs> ครับผม
3BB ครับจะได้ดู
ครับครับ
สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube MONO29
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage MONO29 และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง IG TikTok Twitter และเว็บไซต์ www.mono29.com
mono29.com